Xiaomi Mi 11X Series เตรียมเปิดตัวภายในเดือนเมษายนนี้กับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด คู่กับหน้าจอที่ลื่นไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท Samsung Galaxy Z Fold สาม จ่อมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด รองรับ S Pen และหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลุ้นเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy Z Flip สาม ในเดือนกรกฎาคมนี้ ด่วน Sony แจกฟรีเกม Horizon บนเครื่อง พี เอส สี่ และ พี เอส ห้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าวที่ในคลิปนี้จะมา พูดถึงโทรศัพท์มือถือซีรีส์ใหม่ของ
Here is a little story.
Xiaomi แล้วก็จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของ Samsung ที่จะเปิดตัวในปีนี้แหละ สุดท้ายกับเกมที่แจกฟรีนะครับ ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดซับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง Xiaomi ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือไปหลายรุ่นเลยทีเดียว ทั้งภายในแบรนด์ของ Xiaomi เองรวมถึงแบรนด์ของ Poco แล้วก็แบรนด์ของ Redmi นะครับ ล่าสุดมีข่าวว่า Xiaomi ได้เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในชื่อว่า Mi สิบเอ็ด X Series ซึ่งจะมีการเผยสเปคและราคาออกมาบางส่วนเป็นที่เรียบร้อยครับ จากข้อมูลบน Twitter นะครับของสื่อในต่างประเทศได้มีการเปิดเผยว่าเจ้าตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด X Series จะมีทั้งหมดถึง สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Mi สิบเอ็ด X และ Mi สิบเอ็ด X Pro โดยเป็นการรีแบรนด์มาจาก Redmi เค สี่สิบ และ เค สี่สิบ Pro ตามลำดับครับ อีกทั้งยังมีการเปิดเผยราคาที่วางจำหน่ายในประเทศอินเดียเป็นที่แรกด้วย ว่าเจ้าตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด X ในรุ่นเริ่มต้น แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ในขณะที่รุ่น แรม เท่ากันแต่หน่วยความจำมากขึ้น สองร้อยห้าสิบหก ราคาอัพขึ้นมาจากเดิมนะครับ เป็น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทครับนอกจากรุ่นธรรมดาแล้วก็ยังมีในรุ่นของ Mi สิบเอ็ด X Pro นะครับ รุ่นเริ่มต้น แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับ หาก Xiaomi Mi สิบเอ็ด X Series เป็นการรีแบรนด์มาจริงนะครับ ตามรายงานที่ระบุมาโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสเปค ดังนี้ครับ หน้าจอเป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ยังมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปดด้านหลังมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide แปด ล้าน มาโคร ห้า ล้านพิกเซล รวมถึงรองรับการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ ทั้งนี้คาดว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด X Series จะมีการเปิดตัวในงานอีเวนต์ Xiaomi ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ ซึ่งถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้ที่จะเปิดตัวภายในปีนี้แหละคาดว่านะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีข่าวลือหลุดออกมาเป็นระยะระยะเลยทีเดียวสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ทายาทโทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นล่าสุดที่จะเปิดตัวนะครับ โดยจะมีสเปคบางส่วนและคอนเซปต์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy Z Fold สาม จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด มีตัวเครื่องน้ำหนักเบานะครับกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย จึงคาดว่าจะมีแบตเตอรี่ที่น้อยลงอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์จึงมีการคาดการณ์ว่าแบตเตอรี่จะมีน้อยลงนะครับจากเดิมเนี่ย สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ลดมาเหลือ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์แทน และมีขนาดด้านนอกจอนะครับเล็กลงจากเดิมเนี่ย หกจุดสองสาม นิ้วเหลือ ห้าจุดสี่ นิ้วในอัตราส่วนเดิมครับ อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะรองรับการ S Pen พร้อมกับที่เก็บภายในตัวด้วย โดยมีกรอบของตัวเครื่องเป็นแบบ Armor Frame ที่จะผลิตด้วยวัสดุประเภทคาร์บอนไฟเบอร์หรือไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็มีความทนทานกับวัสดุอลูมิเนียมด้วยนะครับ จากรายงานในครั้งนี้คาดการณ์ว่า Samsung Galaxy Z Fold สาม อาจจะมีการเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy Z Flip สาม ภายในเดือนกรกฎาคม โดยจะใช้เทคโนโลยีหน้าจอเป็น ยู ที จี นะครับ หรือ Ultra Thin Glass หรืออาจจะเป็นแบบ แอล ที พี โอ ที่รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันใดๆจาก Samsung นะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าข้อมูลบางส่วนนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้และในอนาคตข้างหน้าอันใกล้เนี่ยคงจะได้เห็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อย่างแน่นอน ไว้ถ้ามีมาเมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวนะ ขนาดหน้าจอด้านหน้าเนี่ย หกจุดสองสาม นิ้ว ลดเหลือ ห้าจุดสี่ นิ้ว รู้สึกว่าเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใหญ่เท่าเดิมหรือใหญ่กว่าก็น่าจะดีนะครับ Galaxy Z Fold ถ้ากางออกมาหน้าจอใหญ่กว่าเดิมก็คงดีเหมือนกันนะครับ ไว้มีข้อมูลมากกว่านี้มาอัปเดตกันนะ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ Sony ประกาศแจกเกมนะครับ Horizon Zero Dawn ให้เล่นกันแบบฟรีๆเลยตามแคมเปญ Play at Home ที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงที่หลายๆคนเนี่ยต้องกักตัวอยู่บ้านจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะเปิดให้รับเกมฟรีนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมเลยครับ Horizon Zero Dawn ประกอบไปด้วยเกมตัวหลักนะครับที่มีการเปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับระบบ patch และการ support ทั้งหมดนะครับที่มีการเพิ่มเติมมาตั้งแต่เปิดตัวยันตอนนี้นะครับ รวมถึงในส่วนของขยาย Frozen Wilds ด้วย ทั้งนี้ Horizon Zero Dawn Compact Edition สามารถเล่นได้ทั้ง PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า แต่การเล่นบนคอนโซลรุ่นใหม่ล่าสุดของ Sony นั้น จะต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยและอาจจะขาดคุณสมบัติบางอย่างที่พบนะครับใน PlayStation สี่ เจ้าของ PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า สามารถรับเกม Horizon Zero Dawn ได้ฟรีนะครับ จากปกติราคาเขาขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่รับฟรีไปเลยในช่วงกักตัวนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องสมัครสมาชิกของ พี เอส Plus หรือว่า พี เอส Now ก็ได้ ไปดาวน์โหลดฟรีๆได้เลย เล่นกันในช่วงกักตัวนี้นะครับ เพราะว่าเกม Horizon Zero Dawn เนี่ยทาง ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง Hard Rocker ก็มีการเอากลับมาเล่นใหม่ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วได้ดูจนจบแล้ว ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเนื้อเรื่องดีมากนะครับ และการต่อสู้ค่อนข้างน่าสนใจ เลยนำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เอามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย